สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพกระดูก โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่อายุเข้าสู่เลข4บวกๆกันแล้ว ซึ่งเป็นช่วงเวลาสำคัญที่เราต้องหันมาใส่ใจดูแล เพื่อวางรากฐานความแข็งแรงของร่างกายไปยาวๆเลยครับ เอาละครับคำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะอยากรู้เลยก็คือ พออายุเรามากขึ้น โดยเฉพาะหลัง 40 เนี่ย เราจะมีวิธีดูแลและเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงไปได้อีกนานๆ ได้ยังไงบ้าง วันนี้เรามาหาคำตอบที่ชัดเจน และเอาไปปรับใช้ได้จริงกันครับ ในส่วนแรกเนี่ยก่อนจะไปดูว่าต้องทำอะไรบ้าง เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเรื่องกระดูกถึงกลายเป็นเรื่องสำคัญขึ้นมาในช่วงวัยนี้ เพราะถ้าเรารู้เหตุผลเราก็จะเข้าใจและอยากจะดูแลมันมากขึ้นครับ ภาวะหนึ่งที่ต้องรู้จักกันไว้เลยก็คือโรคกระดูกพรุนครับลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนกับเสาบ้านที่ดูภายนอกก็ปกติ แต่ว่าเนื้อไม้ข้างในมันเริ่มกลวง นั่นแหละครับคือภาวะที่ความหนาแน่นของกระดูกเรามันลดลงทำให้กระดูกมันทั้งอ่อนแอ ทั้งเปราะ แล้วก็เสี่ยงที่จะหักได้ง่ายขึ้นมากเลยครับ แล้วทีนี้สาเหตุหลักๆ มันมาจากไหนคำตอบก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนในร่างกายนี่แหละครับ โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจน ซึ่งเป็นตัวที่ช่วยรักษาความแข็งแรงของกระดูก พอเข้าสู่วัยนี้ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะลดลงตามธรรมชาติเลย ซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงมีความเสี่ยงเรื่องกระดูกพรุนสูงขึ้นนั่นเอง โอเค พอเรารู้สาเหตุแล้ว มาต่อกันที่ส่วนที่ 2 เลยครับ เรามาดูที่รากฐานของการสร้างกระดูกให้แข็งแรงกันดีกว่า นั่นก็คือเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นครับ พระเอกของเรื่องนี้จะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับ นอกจากแคลเซียม แร่ธาตุตัวนี้คือสำคัญที่สุดแล้วสำหรับการสร้างและดูแลรักษากระดูก เหมือนเป็นอิฐเป็นปูนที่เป็นโครงสร้างหลักทำให้กระดูกของเราทั้งแข็งแรงและหนาแน่นครับ แล้วเราจะหาแคลเซียมได้จากไหน จริง ๆ อยู่รอบตัวเราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนม ชีส โยเกิร์ต หรือจะเป็นปลาตัวเล็ก ๆ ที่เรากินได้ทั้งก้าง แล้วก็ในผักใบเขียวอย่างพวกผักโขม ผักคะน้า ก็มีแคลเซียมสูงเหมือนกันครับ แต่ว่ามีแคลเซียมอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอนะครับ เราต้องการวิตามินดีด้วย วิตามินดีนี่ทำหน้าที่เหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญเลย ที่จะช่วยปลดล็อกให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมแคลเซียมที่กินเข้าไปได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าไม่มีวิตามินดี แคลเซียมก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ และวิตามินดีมาจากไหนล่ะ ก็มาจากปลาที่มีไขมันอย่างแซลมอน และวิธีที่ดีที่สุดแบบธรรมชาติเลยก็คือ การออกไปรับแสงแดดอ่อนๆนี่แหละครับ เพราะร่างกายเราเนี่ยฉลาดมาก สามารถผลิตวิตามินดีได้เองเลย เมื่อผิวหนังสัมผัสกับแดด ต่อมาคือวิตามินซีครับ หลายคนอาจจะนึกถึงแค่เรื่องผิว เรื่องภูมิคุ้มกัน แต่จริงๆ แล้ววิตามินซีมีบทบาทสำคัญมากๆ ในการสร้างคอลลาเจน ซึ่งคอลลาเจนก็คือโปรตีนที่เป็นโครงข่ายสำคัญของกระดูกทำให้กระดูกของเราสมบูรณ์และแข็งแรงครับ วิตามินซีเนี่ยยิ่งหาง่ายเลยครับ อยู่ในผลไม้รสเปรี้ยวต่างๆ ทั้งส้ม มะละกอ สตรอเบอรี่ หรือในผักอย่างพริกหวานและก็ผักโขมก็มี การเติมผักผลไม้สีสันสดใสในมื้ออาหารเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยครับ ไปต่อกันที่ส่วนที่ 3 ครับ คราวนี้เรามาดูกองหนุนที่ทรงพลังกันบ้าง นั่นก็คือพวกสารอาหารเสริม ที่จะมาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับกระดูกของเราได้อีกขั้นหนึ่ง ตัวแรกก็คือคอลลาเจนครับ อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นโปรตีนสำคัญ ที่ไม่เพียงแต่ช่วยเรื่องความแข็งแรงนะ แต่ยังเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกระดูกด้วย ซึ่งความยืดหยุ่นนี้แหละครับที่ช่วยลดความเสี่ยงเวลาเราล้ม หรือเกิดการกระแทก กระดูกจะได้ไม่หักง่าย และแน่นอนว่าขาดโปรตีนไปไม่ได้เลย โปรตีนเนี่ยเปรียบเสมือนทีมช่างเลยครับ ที่คอยสร้างและซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆ ทั้งกระดูกและกล้ามเนื้อ แล้วการที่เรามีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ย มันก็จะช่วยพยุงโครงสร้างร่างกาย และลดภาระของกระดูกได้ด้วยนะครับ
แหล่งโปรตีนดีๆ ก็อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่ ปลา หรือถ้าใครเป็นสายสุขภาพ ทานจากพืชก็มีเต้าหู้เป็นทางเลือกที่ดีมาก ทั้งหมดนี้คือแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงที่ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีเลยครับ
อีกหนึ่งผู้ช่วยคนสำคัญที่เราอาจจะไม่ค่อยนึกถึงก็คือแมกนีเซียมครับ แร่ธาตุตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนผู้จัดการเลยนะ คือคอยควบคุมให้ร่างกายดูดซึม แล้วก็นำแคลเซียมไปใช้ได้ตรงจุด และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แถมยังช่วยเรื่องการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้ออีกด้วย เราสามารถหาแมกนีเซียมได้จากอาหารจากพืชครับ อย่างเช่นถั่วต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถั่วดำ ถั่วแดง แล้วก็พวกธัญพืชที่ไม่ขัดสี อย่างข้าวกล้องหรือข้าวโอ๊ต ซึ่งเป็นอาหารที่หาทานง่ายและมีประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ครับ มาถึงส่วนที่ 4 กันแล้วนะครับ นอกจากเรื่องอาหารการกินแล้วไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตประจำวันของเราเนี่ย ก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลยครับ สิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือการออกกำลังกายครับ แต่ไม่ต้องคิดว่ามันต้องหนักหรือหักโหมเลยนะ แค่การเดินเร็วๆ วันละสัก 30 นาที การรำไทเก๊กช้าๆ โยคะ หรือการยกเวทเบาๆ ก็สามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างมวลกระดูกให้แข็งแรงขึ้นได้แล้วครับ และนี่คือตัวเลขที่น่าสนใจมากครับ แค่เพียง 10 ถึง 15 นาทีเท่านั้น ของการรับแสงแดดอ่อนๆ ในช่วงเช้าหรือเย็น ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่จะกระตุ้นให้ร่างกายของเราสร้างวิตามินดีได้ในปริมาณที่ต้องการ เป็นวิธีทางธรรมชาติที่ง่ายและได้ผลดีมากๆเลย ในทางกลับกันก็มีพฤติกรรมที่เราควรจะลดละเลิกหรือหลีกเลี่ยงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ที่มากเกินไป หรือแม้แต่การนั่งนิ่ง ๆ เป็นเวลานานๆ พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนส่งผลเสียต่อการดูดซึมแคลเซียม และการสร้างกระดูกใหม่ทั้งสิ้นเลยครับ และในส่วนสุดท้ายเราจะมาสรุปรวบยอดเคล็ดลับทั้งหมด เพื่อให้เห็นภาพรวมและสร้างเป็นแผนการดูแลสุขภาพกระดูกที่สมบูรณ์ที่สุดกันครับ ดังนั้นนะครับหัวใจสำคัญของการมีกระดูกที่แข็งแรงก็คือการดูแลแบบครบวงจรเลย ซึ่งประกอบไปด้วย 3 เสาหลัก ง่ายๆ คือ 1. โภชนาการพื้นฐานต้องดี 2. อาจมีการเสริมทับด้วยอาหารเสริมที่จำเป็น และ 3 ก็คือการมีไลฟ์สไตล์ที่กระฉับกระเฉง ทั้ง 3 อย่างนี้ต้องทำไปพร้อม ๆ กันนะครับ เพื่อสุขภาพกระดูกที่ดีที่สุด และสุดท้ายนี้ครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนลองนำกลับไปถามตัวเองดูว่า เราจะเริ่มดูแลกระดูกของตัวเองตั้งแต่วันนี้ได้อย่างไร ไม่ต้องรอให้มีสัญญาณเตือนอะไรก่อนนะครับ การเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้คือการลงทุนเพื่ออนาคตที่แข็งแรงและสดใสของตัวเราเองครับ